สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องราวของบอสโจนะคะพี่น้อง เป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมและประทับใจนะคะ ในส่วนของบอสโจนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการสืบเนื่องมาจากนะคะพี่น้อง บอสโจเพิ่นได้นำเพลงของพี่แดงจิตรกรนะคะ ซึ่งก็ได้มาฮ้องนะคะ เป็นเพลงแรกก็ได้ปล่อยไปแล้วนะคะ ถือว่าติดหนึ่งมาแรงเลยทีเดียวนะคะ ก็คือเพลงฮักน้องได้สองเมานั่นเองนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการถ่ายทอดอารมณ์เพลงที่บอกได้ว่าสุดยอดสำหรับบอสโจนะคะพี่น้อง เป็นเรื่องราวที่เฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จ ซึ่งบอสโจเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีแดงจิตรกรนะคะ เป็นไอดอลตั้งแต่เพิ่นเป็นบ่าวนะคะพี่น้อง มารับชมรับฟังกันต่อไปสำหรับเรื่องราวของบอสโจนะคะ เพิ่นได้ร้องเพลงของพี่แดงจิตรกรผ่านไปแล้ว กะเฮ็ดให้ผู้จัดการของแดงจิตรกรคือพี่ปอดนะคะ หรืออาจารย์ปอดนะคะ เพิ่นเองได้ให้คำนิยามนะคะ กับบอสโจว่าบอสโจคือผู้ที่สามารถเข้าถึงอารมณ์เพลงนะคะ ผู้ที่สามารถที่จะตีเพลงแตกนะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทย หนึ่งเดียวที่เพิ่นรอคอย หนึ่งเดียวที่เพิ่นบ่เคยเห็นผู้ใดฮ้องเพลงพี่แดงจิตรกรแล้วเหมาะสมได้อารมณ์ขนาดนี้นะคะ เพิ่นได้บอกว่าบอสโจซอยหยังได้บ่ ซอยคายพี่แดงออกมาได้บ่ว่าซั่น นั่นหมายความว่าเพิ่นมีความเป็นแดงจิตรกรอยู่ในสุ้มเสียงของบอสโจนะคะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่บอสโจได้รับ แล้วบอกว่าลาวตื่นเต้นคักนะคะพี่น้อง ให้บอกว่าเพลงที่เพิ่นจะปล่อยต่อไปนี้ก็คือเพลงหัวใจคิดฮอดนะคะ ได้รับการการันตีจากผู้จัดการของแดงจิตรกรโดยตรงนะคะพี่น้อง ว่าบอสโจฮ้องออกมาแล้วได้อารมณ์ ฮ้องออกมาแล้วคล้ายพี่แดงมากที่สุดถึง 80% นะคะ ส่วนอีก 20% ถือว่าเป็นลูกพิเศษของบอสโจก็แล้วกันนะคะ ที่จะมาเติมเข้าไปนั่นคือความเป็นเอกลักษณ์ของบอสโจนะคะ อีก 20% ส่วน 80% เป็นของพี่แดงทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นเพลงที่บอสโจสามารถที่จะนำมาฮ้องได้อีกยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งผ่านการอนุมัติอนุญาตแล้วก็การันตีนะคะ จากผู้จัดการของพี่แดงจิตรกรด้วยตัวเองเลยทีเดียวนะคะ ร่วมแสดงความยินดีกับบอสโจ ซึ่งเพิ่นก็ได้มาให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดนะคะ ก็คือ ถือว่าเป็นเรื่องราวของเพิ่นสิปล่อยเพลงต่อไปนะคะ ที่ต่อจากหัวใจคิดฮอดสิเป็นน้ำตาพาเล่านะคะ เพิ่นก็อยากจะเชิญพี่ปอดนะคะ หรือผู้จัดการแดงจิตรกรเนี่ยมาให้คำแนะนำกับอาจารย์อั๋น หรือผู้ที่จะคอย เอิ้นว่าหยังคะ เฮ็ดเสียงบ่คะ ทำเสียงในการอัดแผ่นนะคะ อัดเสียงนะคะ เอิ้นว่าทำเพลงนะคะ เป็นผู้ทำเพลงนะคะ เป็นผู้ให้ดนตรีนะคะ เพิ่นก็เลยมาให้ใกล้กับอาจารย์อั๋นนะคะ ถือว่าสิได้เป็นเรื่องราวของความสมบูรณ์ของเพลงนั่นเองนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เพิ่นสามารถที่จะแนะนำแบ่งปันนะคะ นอกจากนั้นก็คืออาจารย์อั๋นก็สิทำต่อไป และที่ผ่านๆ มาก็คืออาจารย์อั๋นแต่เพียงผู้เดียวที่ดูแลเรื่องราวของเพลงให้กับบอสโจนะคะพี่น้อง ส่วนเพลงแรกที่ปล่อยออกไป ฮักน้องได้สองเมานะคะ อาจารย์ปอดเพิ่นเองก็ถือว่าผ่านหนึ่งเดียวในประเทศไทย เพราะว่าหยัง อีกหลายผู้หลายคนมาขอไป มาขอเพลงไป เพื่อไปเฮ็ด เอิ้นว่าหยัง โคเวอร์นะคะพี่น้อง ไปโคเวอร์หลายผู้หลายคนทั่วประเทศไทย เพิ่นค้นหาแล้วบ่แม่น บ่ได้อารมณ์เพลง บ่ผ่านนะคะ แต่พอเป็นบอสโจ เพิ่นบอกเลยว่าผ่าน พอบอสโจฮ้องนะคะ ในครั้งแรกที่เพิ่นได้โทรไปพูดคุยกับอาจารย์ปอด อาจารย์ปอดถึงกับน้ำตาไหลเลย คิดฮอดแดงจิตรกรนะคะพี่น้อง นี่บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่เฮาได้นำมาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ให้รับการ ให้บอกว่าคอยติดตามกันแล้วกันนะคะพี่น้อง บอสโจเพิ่นได้บันทึกเสียงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่น้อง คือเพลงหัวใจคิดฮอด แล้วเพิ่นก็สิปล่อยในเร็วๆ วันนี้ คือวันที่ 8 เมษายนนะคะพี่น้อง คอยติดตาม คอยดันๆ คอยลุ้นๆ คอยเชียร์นะคะพี่น้อง คอยแชร์ออกไปนะคะ ถล่มคอมเมนต์ ถล่มชมแชร์นะคะพี่น้อง ขอให้ติดหนึ่งมาแรงทุกเพลงนะคะ สำหรับเพลงของบอสโจที่ร้องของอาจารย์แดงจิตรกรในช่วงนี้นะคะพี่น้อง ส่วนเพลงที่จะปล่อยต่อไปก็คือเพลงน้ำตาพาเล่านะคะพี่น้อง ได้รับการการันตีจากผู้จัดการของแดงจิตรกรโดยตรงนะคะพี่น้อง โอ้ย บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ หากท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอความกรุณาในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเพื่อแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะคะพี่น้อง ส่วนท้ายคลิปนะคะ บอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้ฝากช่องกับแอดเพน เชิญติดตามรับชมนะคะ ขอบบุญขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่ให้ความกรุณาในการฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ พี่น้อง เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย คนติดตามไปแล้ว
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามเลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ